สวัสดีครับ เพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะมาตอบคำถามที่น่าสนใจมากๆกับทางบ้านว่า Day Trade จริงๆแล้วมันควรจะเทรดกี่วันกันครับ เนอะไหม ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว Day Trade มันควรจะเทรดกี่วัน แต่ ก่อนที่จะไปตอบคำถาม นะฮะมีหลายคน inbox มาหลังบ้านก็ เขาก็คงหวังดีแหละนะครับแต่ว่าด้วยตัวผมมันเป็นอย่างนี้อืมหลายๆคนก็มาบอกว่าเฮ้ยคุณมาทำรายการหุ้นอ่ะ คุณช่วยให้เกียรติหน่อยก็คือไปแต่งตัวดีๆนะใส่สูทผูกไทหน่อยให้มันแบบว่า ดูมีภูมิฐานนิดนึงคุณจะมาใส่เสื้อบอลกางเกงบอลเสื้อคอย้วยอะไรเงี้ยนะมันมันดูไม่มีความน่าเชื่อถือแต่ผมก็ เรียนตามตรงครับผมก็เป็นอย่างเงี้ยครับนะฮะแล้วผมก็ ไม่คิดว่ามันจะมีใครมันใส่สูทเทรดหุ้นนะ เออมีไหม ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวก็เทรดได้นะ <laughs> เอาจริงๆนะเออคือก็ขอบคุณแหละนะครับแต่ว่า อยากให้เห็นจริงๆว่า นี่แหละก็อย่างเงี้ยก็ทำได้แบบเนี้ยก็เทรดหุ้นหาตังค์ได้เหมือนกันไม่จำเป็นที่ต้องมีความแตกต่างกันเลยเราก็เป็น เราก็เป็นเพื่อนกันถูกไหมเออเราก็เป็นนักเพื่อนนักเทรด เพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมชาติกันเนี่ย ทำไมอ่ะมันมันไม่เห็นต้องมีความแตกต่างในเรื่องของแบบโอ้ต้องใส่ชุดดูดีไม่งั้นเทรดมันจะไม่มีความน่าเชื่อถือ เนาะอ่ะเคลียร์นะฮะ ก็คือใส่ชุดอะไรก็เทรดได้ไม่ใส่ชุดก็เทรดได้เหมือนกันมันอยู่ที่ตรงนี้อืมแล้วก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้ผมจะมาตอบคำถามนะฮะคำว่า day trade หลายๆคนก็พิมพ์ว่า ดี ที ดี ที นะครับซึ่งบางทีก็อะไรวะ ดี ที คืออะไรวะ <laughs> อย่าย่อสินะฮะ day trade ใช้เวลากี่วัน ถ้าเอาแค่หน้างานนะฮะ เอาแค่หน้างาน จริงๆแล้วมันใช้เวลาไม่ถึงวันนะครับอาจจะ อยู่ที่ ห้านาที สิบห้านาที ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอย่างเก่ง ก็อยู่แค่นี้นะครับเอาจริงประมาณหนึ่งชั่วโมงอะสุดๆละเออทนสุดๆแล้วนะ <laughs> หนึ่งชั่วโมงเนี่ยคือแบบเออนานสุดละ แต่โดยทั่วไปก็มันก็จะไม่ไม่ได้นานขนาดนั้น เพราะว่ามันจะ รู้ผลแพ้ชนะเลยอะครับ คือยิ่งในคลื่นที่มัน สั้นมากๆนะครับ มันยิ่งจะเห็นผลได้ค่อนข้างเร็ว การเลือก time frame ที่มันเล็ก การเลือก time frame สิบ tick ร้อย tick หนึ่งนาทีอะไรเงี้ย มันจะทำให้รู้ผล เห็นคลื่น เห็นจังหวะ เห็นจุดขายได้เร็วขึ้นกว่า time frame ที่มันใหญ่ ซึ่งคนที่คนที่ day trade นึกออกไหม ก็ควรที่จะใช้ time frame ที่มันเล็กอยู่แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ตอบนะฮะ แต่ว่าอย่าให้คิดแค่นั้น ประเด็นของผมก็คือคำว่า day trade น่ะ มันไม่ได้หมายความว่า ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงต่อวันก็สามารถที่จะหาตังค์ได้แล้ว คือไม่อยากให้มองอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณมองแค่นี้ แล้วคุณก็เอาจิตใจของคุณไปโฟกัสแค่แบบว่า โอ้โห มันเป็นอาชีพในฝันเลยนะเนี่ย เราสามารถใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีก็มีตังค์อาจจะใช้ได้เป็นเดือนแล้วนะครับ เทรดแป๊บเดียวได้เงิน สามหมื่น หกหมื่น แสนหนึ่ง มันไม่ได้อยู่ <laughs> มันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น มันไม่ได้อยู่ที่เวลาตรงนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Day Trade นั่นคือประสบการณ์และทักษะ มันทำให้รู้ว่า โอ้โหมาอย่างนี้กูต้องถอยแล้วอ่ามันเริ่มออกข้างยาวแล้ว มันคือจังหวะที่จะต้องเผ่นนะ เฮ้ยเฮ้ย มันยังไปต่อเว้ย มีลักษณะของการขึ้นพักทะลุ เนี่ย เลือกไปต่อ เราต้อง เราต้องเติม อ่า เราต้องเติมไม้ที่สองตรงนี้นะครับ ลงมาไม่หลุดโลใช่ไหมกับตัว โอ้โห มาอีกจังหวะสาม อาจจะได้ซื้อไม้สามนะ หรือว่า เล่นเสร็จไปแล้วรอบแรกนะพักทำฐานใหม่กลับตัวเล่นอีกรอบสองอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้น มันสำคัญกว่าคือตรงนั้นมันไม่ได้สำคัญว่า คุณจะใช้เงินต้นทุนเท่าไหร่ หรือว่าคุณจะใช้เวลา ในหน้าหน้างานของคุณน่ะ มันนานแค่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้เทคนิคทักษะและประสบการณ์ นะครับ ที่อยากให้ได้เรียนรู้กัน ทีนี้ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ไม่แพ้กันเลยคือการทำการบ้าน นะครับ การทำการบ้านคือเพื่อให้เรารู้ว่าในวันนี้ สมมุตินะ เปิดมาเลยฮะ วันนี้ตอนเย็นนะ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มสี่นาทีนะครับ ห้าทุ่มสี่นาทีเราทำอะไร เปิดดูหน้าเทรดนะครับ เปิดดูหน้างานของเรา เอ๊ะวันนี้มันเกิดปริมาณการเข้าซื้อหุ้นตัวไหนมากผิดปกติหรือเปล่า ตัวไหนที่เป็นลักษณะของแท่งเขียวยาวหรือเปล่า ตัวไหนมีลักษณะของการปิดลิ่งหรือเปล่า ตัวไหนมี volume ที่เข้าผิดปกติหรือเปล่า หรือว่าตัวไหนที่มีข่าวเข้ามาสนับสนุนในช่วงที่ปิดตลาดหรือเปล่า มันจะต้องมีการทำการบ้านนึกออกไหมครับ เพื่อที่จะทำ watch list ขึ้นมาว่าพรุ่งนี้เราจะติดตามอะไร เราไม่มีทางหรอกที่จะติดตามหุ้นได้ทั้งตลาดมันบ้าหรือเปล่านะฮะแล้วเปิดมาตอนเช้าโอ้โหเอาไงดีฮะทำทำอะไรคิดอะไรไม่ออก นี่เลยฮะ เปิด Top Gainer ใช่เหรอฮะ ใช่เหรอ ไม่ได้ไม่ได้มีการเตรียมตัวเตรียมอะไรเลย เปิดมาซัดเลยใครใครไปกูก็ไปด้วย ใครลิงกูก็กูก็จ่อกูก็อ่าไม่ไม่วาง bid กูก็ข้อขวาเอางี้เหรอฮะนะ มาอย่างเงี้ยตายนักต่อนักแล้ว จริง ๆ อืม มันความรีบร้อน ความใจร้อน หรือว่าการที่เอาเงินนำความโลภอะไรพวกนี้มันไม่ได้เคย มันไม่เคยทำให้ใครประสบความสำเร็จในระยะยาวจากการเทรดหรือว่า day trade ได้หรอกครับ เออ แต่พูดเสมอเลยนะฮะสิ่งที่คุณควรจะนำนะครับ ไม่ใช่ตัวเงินแล้วก็ความโลภสิ่งที่คุณควรจะนำก็คือความรู้แล้วก็แผน หลังจากมีแผนแล้วก็ต้องตามมาด้วยวินัยในการลงทุนนั่นหมายความว่า เฮ้ย พอเราทำ watch list ขึ้นมาได้แล้วใช่ไหมสมมุติว่าเราจะเฝ้า day trade สัก สาม ตัวแล้วกัน สาม ตัวนี้ก็สุดๆแล้วนะ อืม มาก็วางหน้ากราฟกลางไว้เลยครับ จริงๆ ควรเฝ้าตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะเพื่อให้เห็นถึงความเป็นมาเป็นไปของ bid offer ว่าเฮ้ยมึงจริงใจกูเปล่าวะนึกออกไหมเอ๊มีการวาง bid หลอกถึงเวลาจริงๆก็มีการถอนออก หรือไม่ก็มีการวาง offer ขู่จริง ๆ แล้วก็ถอนออกเช่นกัน หรือไม่ก็ไอคนคนเดียวกันนั่นแหละมันวางทั้ง bid วางทั้ง offer bid ขยับ offer มันก็ขยับด้วย offer ขยับ bid มันก็ขยับ offer หายไปแสน bid มันก็หายไปแสน offer เติมมาล้านหนึ่ง bid มันก็เติมมาล้านหนึ่งเออมันอาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะนะครับ ก็คือมันมันพยายามที่จะตบเพื่อที่จะให้ราคาเปิดเป็นไปอย่างที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนึกออกไหมครับ ก็เฝ้าตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับเก้าโมงสี่สิบ เก้าโมงห้าสิบ เก้าโมงห้าสิบห้าเฮ้ย จะเห็นถึงความเป็นมาเป็นไปนะแต่ถ้าเกิด bid offer มันดูไม่ได้มีความมันก็ไม่ได้หวือหวานะ หุ้นที่เราเฝ้ามา สาม ตัวนึกออกไหมอ่าตัวหนึ่งมันไม่ได้หวือหวา อีกตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้volume มันไม่ได้เข้ามาอย่างที่เราคิด มันก็เหลือตัวเดียวที่จะให้เราเฝ้า นึกออกไหมครับ คุณไม่มีทางที่จะเฝ้าหุ้นได้ทั้งตลาด หรือไม่คุณเลือกมาสิบตัวมันมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะดูได้ทันนึกออกไหมพอเราอ่ะเลือกแล้วก็คัดออกแล้วดูดูที่หน้างานอ่ะคัดออกเหลือแค่ตัวเดียว เราก็เล่นแค่ตัวเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่จำเป็นที่จะต้อง take action อันนี้คือสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะ มันไม่จำเป็นที่จะต้อง take action ออกไปเลยว่า ฉันเฝ้ามาฉันทำการบ้านมา ฉันจะต้องซื้อ มันไม่ใช่ของที่แบบว่าโหยไปรีวิวมาเว้ยเนี่ยนาฬิกานะไปรีวิวมาแล้วพอไปถึงช็อปแล้วฉันจะต้องซื้อ ใช่เหรอนะครับหุ้นคือ ถึงหน้างาน รีวิวมาทุกอย่าง เหมาะสมทุกอย่าง แต่พอถึงเวลาต้นทุนไม่ได้ risk to reward มันไม่คุ้ม หรือมันไม่เป็นไปตามแผนของเรา เกมเนี้ยมันกลายเป็นแผนของคนอื่นไปแล้วอะ ถึงเวลานั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณก็ควรที่จะรู้ตัวว่า คุณควรจะเทรดหรือไม่เทรด ไม่ใช่เฉพาะ day trade นั่นรวมไปถึงการ run trend let profit run หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคที่คุณจะเรียกนะครับ หลายคนผมเคยได้ยินนักลงทุนมือใหม่หลายคนบอกว่าการไม่ลงทุน มีความเสี่ยง เพราะคุณจะได้รับความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณ ขยันขันแข็ง และก็ส่งเงินของเรา ไปทำงาน ไปทำงานนะลูกนะ กลับมาไวๆล่ะ พาเพื่อนมาด้วยเยอะๆ ปรากฏเงินที่แม่งส่งไปทำงานมึงไม่เคยกลับมาเลย <laughs> จริงไหมเออส่งเงินไปทำงานส่งเงินไปทำงานแต่เงินแม่งไม่เคยกลับมาเอ๊ะตกลงเงินกูทำ โอ ที หรือเปล่าวะ <laughs> ใช่ไหมฮะ คือ ผมอยากจะบอกนักลงทุนหน้าใหม่ แล้วก็นักลงทุนที่เข้ามาแล้วมีมีความคิด mindset ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าการที่ เรา ไม่ลงทุน มันก็คือการลงทุนแบบหนึ่งเข้าใจไหมการที่เราไม่ลงทุนแต่เราเลือกที่จะถือเงินสดเอาไว้อะ มันก็คือการลงทุนแบบหนึ่ง เพราะว่าเราเอาเงินสดนั้นไว้รอซื้อหุ้นที่ตรงกับเกมที่เราต้องการมากที่สุด แล้วนั่นคือเกมของเราเกมที่เรามีโอกาสที่จะ ชนะมากที่สุด มีมี win rate มี hit rate สูง นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมตอบคำถามเนาะ day trade ควรจะเทรดกี่วัน day trade เอาจริงมันต้องจบในวัน มันไม่ควรจะเป็นวันด้วยซ้ำมันควรที่จะเป็นแค่หลักนาที อย่างเก่งคือหนึ่งชั่วโมงอ่าแต่ก็มีบางสายที่ซื้อเย็นไปขายเช้า ก็มองว่าเป็น day trade ได้เหมือนกันนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่า day trade จริงๆ คือมันมันไม่ต้องใช้เงินต้นทุนของตัวเองในการซื้อเลย เออ ซื้อปุ๊บขาดทุนก็จ่ายส่วนต่าง ซื้อปุ๊บได้กำไรเราก็รับส่วนต่าง เนี่ยคือ day trade นะครับ แต่ว่าหลายๆ คนที่พัฒนามาหลังๆ ก็อาจจะมีหยวนๆได้บ้าง ก็ซื้อ ซื้อเย็นขายเช้า ซื้อเช้าขายอีกวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดกว่า timing ตรงนั้น นะ timing ตรงนั้นในการทำ day trade หรือการเทรดแบบใดก็ตามนะครับ มันคือความรู้ทักษะเทคนิคและประสบการณ์ ซึ่งเพื่อนๆมือใหม่ก็จะบอกว่าอ้าวแล้วคุณจะไปหาจากที่ไหนล่ะ นี่ไงฮะ กด subscribe ช่อง Money Hero ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากช่องของเรา โอเคไหมก็ฝากไว้ประมาณนี้ ใครที่มีความคิดมีไอเดียหรือว่ามีคำถามที่น่าสนใจนะครับ สามารถที่จะพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปตรงนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาคุยกันเลยหรือว่าอยากจะให้เราทำคอนเทนต์ที่จะพูดคุยในเรื่องของการลงทุนในหุ้นในรูปแบบไหนก็ตามสงสัยอะไร ก็สามารถที่จะถามคำถามเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าการที่จริงๆ การที่เราออกมาทำแบบนี้ มันก็เป็นการที่ทำให้เรา active ตัวเองเหมือนกันนะครับ ผมก็อยากที่จะพัฒนาตัวของผมเองขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เราเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ และเพื่อนๆที่เป็นผู้ติดตามก็จะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นตามๆพวกเราไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนจากกันไปนะครับ ทางช่อง Money Hero เราก็มีคอร์สออนไลน์ที่สอนในกลุ่มปิดของ Facebook ซึ่งสินทรัพย์ที่สอนตอนนี้นะครับนะตอนนี้เลยนะ ก็จะมีหุ้นแล้วก็ Forex นะครับ ซึ่งในอนาคตก็จะมีตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ในเดือนเมษาก็จะมี Cryptocurrency ด้วย ใครที่สนใจนะครับ กด add friend เข้ามาเลยนะครับ ที่ at money hero นะตามนี้เลยนะฮะ มีตัว at ด้วยนะฮะ at money hero เป็น ไลน์ แอดนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย